วันนี้เราจะมาเปิดเผยเรื่องราวสุดอึ้งของสาเหตุเครื่องบินตก จนเป็นที่มาของการปฏิวัติกฎการบินหลายๆเรื่อง โดยเครื่องบิน Fairchild Metro 3 สายการบิน Trans Colorado เที่ยวบิน 2286 ที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปีค.ศ. 1988 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร เหตุผลจะอึ้งแค่ไหน และสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ
สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มกราคม ปีคศ 1988 สายการบิน Trans Colorado ปฏิบัติการบินภายใต้สัญญาของสายการบิน Continental Express อีกที เที่ยวบิน 2286 ใช้เครื่องบินแบบ Fairchild Metro 3 ผ่านการใช้งานมาแล้ว 12,000 ชั่วโมงบิน ลูกเรือชุดนี้เริ่มต้นทำการบินตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายโมง โดยเที่ยวบินที่เกิดเหตุเป็นเที่ยวบินที่ 4 ของวัน เที่ยวแรกเริ่มจากเมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด ไปเมืองริเวอร์ตัน ต่อด้วยเมืองแคสเปอร์ รัฐไวโอมิง แล้วกลับมาที่เดนเวอร์ ส่วนเที่ยวบินที่ 4 จากเดนเวอร์ บินข้ามเทือกเขาร็อกกี้ ไปเมืองดูแรงโก ทางใต้ของรัฐโคโลราโด ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง มีคนบนเครื่องทั้งหมด 17 คน แบ่งเป็นลูกเรือ 2 คน คือกัปตันกับนักบินผู้ช่วย ที่เหลือเป็นผู้โดยสารทั้งหมดจำนวน 15 คน ในส่วนของการบิน กัปตันอายุ 36 ปี มีชั่วโมงบินรวม 4,184 ชั่วโมง ในจำนวนนี้เป็นชั่วโมงกับเครื่อง Fairchild Metro 3 อยู่ 3,028 ชั่วโมง นักบินผู้ช่วยอายุ 42 ปี เพิ่งเข้าสายการบินมาได้ปีเดียว ชั่วโมงบินรวม 8,500 ชั่วโมง ในจำนวนนี้เป็นชั่วโมงกับเครื่อง Fairchild Metro 3 อยู่เพียง 305 ชั่วโมงครับ เที่ยวบินที่ 4 ล่าช้ากว่ากำหนดมาแล้ว 40 นาที จนเมื่อเวลา 18:20 น.ตามเวลาท้องถิ่น เที่ยวบิน 2286 ก็ take off ออกจากเดนเวอร์ ท่ามกลางอากาศเย็นยะเยือก ติดต่อวิทยุตามปกติ ไต่ระดับไปที่ 23,000 ฟุต ในขานี้นักบินผู้ช่วยเป็นผู้ทำการบิน 40 นาทีต่อมา กัปตันก็ติดต่อวิทยุกับเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ หรือ ATC ของศูนย์เรดาร์ สนามบินดูแรงโกเป็นสนามบินเล็ก ไม่มี ATC ของตัวเอง การติดต่อก็จะต้องติดต่อกับ ATC ของศูนย์เรดาร์เดนเวอร์เท่านั้น เจ้าหน้าที่ ATC แจ้งเที่ยวบิน 2286 ไปว่า ที่สนามบินดูแรงโกมีทัศนวิสัยต่ำ มีหิมะตกประปราย ให้ลดระดับไปที่ความสูง 14,000 ฟุตก่อน เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นแนวของเทือกเขาร็อกกี้ นักบินตอบกลับว่ารับทราบ และลดระดับไปที่ 14,000 ฟุต พร้อมกับแจ้งว่าจะ landing ที่รันเวย์ 20 เวลาประมาณ 5 นาทีก่อนถึงสนามบิน นักบินแจ้งเจ้าหน้าที่ ATC ว่ากำลังลดระดับเข้าหาสนามบิน เจ้าหน้าที่ ATC ตอบกลับว่ารับทราบ พร้อมทั้งให้รายงานความสูง และรายงานเมื่อ landing เรียบร้อย เที่ยวบิน 2286 ก็ลดระดับเข้าหาสนามบิน ระหว่างนั้นนักบินทั้งสองคนก็พยายามมองหารันเวย์ไปด้วย แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่รันเวย์ กลับเป็นเนินเขาปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน นักบินพยายามเชิดหัวขึ้น แต่ก็ไม่ทันการ เครื่องบินร่อนลงชนกับเนินเขา แล้วกระดอนขึ้นมาและตกลงอีกครั้ง ไถลไปตามหิมะลาดลงเนินเขา จนหยุดแน่นิ่งลงในที่สุด เจ้าหน้าที่ ATC ดูเวลาเห็นว่าเครื่องบินควรจะรายงาน landing ได้แล้ว แต่ก็ไม่มีการรายงานใดๆเพิ่มเติมเข้ามา พยายามติดต่ออยู่หลายครั้ง ก็ไม่มีการตอบกลับใดๆทั้งสิ้น ในซากเครื่องมีผู้โดยสารบางคนรอดชีวิต และอยู่ในอาการตกใจสุดขีด อีกทั้งก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน พอรวบรวมสติได้ ผู้รอดชีวิตที่ยังพอจะเดินไหว ตกลงกันว่าถ้ารออยู่ที่ซากเครื่องอาจจะไม่มีใครหาเจอ และก็อาจจะต้องหนาวตายเป็นแน่แท้ ก็เลยตัดสินใจกันว่าจะต้องออกไปขอความช่วยเหลือ ว่าแล้ว 5 คนที่ยังพอเดินไหว ก็เดินเท้าออกจากซากเครื่องเพื่อไปขอความช่วยเหลือ แล้วก็เหมือนปาฏิหาริย์เวลาผ่านไป1ชั่วโมงเศษ ทั้ง 5 คนก็เจอถนนหลวงสายหนึ่ง จึงรีบเข้าไปขอความช่วยเหลือจากรถบรรทุกที่สัญจรผ่านมาบนถนน คนขับรถบรรทุกเห็นดังนั้น ก็รีบให้ความช่วยเหลือ พร้อมกับพาไปแจ้งเหตุที่สถานีตำรวจใกล้ที่สุดทันที ทีมค้นหาและช่วยชีวิตพอได้รับข่าว ก็รีบเข้าไปที่ซากเครื่องทันที แต่ด้วยหิมะหนาเกือบ 4 ฟุต และจุดตกอยู่ไกลจากถนนพอสมควร รถกู้ชีพจึงตามเข้ามาภายหลังในอีก1ชั่วโมงต่อมา เมื่อมาถึงก็รีบให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน สรุปยอดได้ดังนี้ จากคนบนเครื่อง 17 คน มีผู้รอดชีวิต 8 คน แบ่งเป็นไม่ได้รับบาดเจ็บ 1 คน บาดเจ็บเล็กน้อย 6 คน และบาดเจ็บสาหัส 1 คน มีผู้เสียชีวิต 9 คน ในจำนวนนี้นักบินทั้งสองคนก็เสียชีวิตด้วย ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ประสบเหตุ และครอบครัวผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยครับ พอรุ่งเช้าผู้เกี่ยวข้องทุกส่วนก็เข้าไปที่เกิดเหตุ โดยจุดตกอยู่ห่างจากสนามบินเพียง 8 กิโลเมตร สภาพของซากเครื่องพังยับเยินจนไม่น่าเชื่อว่าจะมีผู้รอดชีวิตมาได้ หลังจากถ่ายรูปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเสร็จ ก็มีการขนย้ายซากเครื่องทั้งหมดไปรวมกันในโรงเก็บ การสืบสวนจึงได้เริ่มต้นขึ้นนำโดยเจ้าหน้าที่สืบสวนจาก NTSB หรือคณะกรรมการความปลอดภัยทางการขนส่งแห่งชาติสหรัฐอเมริกา การสืบสวนกดดันอย่างมาก เพราะสมัยนั้นเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กระหว่างรัฐยังไม่มีกฎเรื่องการติดตั้งกล่องดำ เครื่องที่ตกก็เช่นกัน การหาเบาะแสจึงเป็นไปอย่างยากลำบาก ด้วยอากาศหนาวจัดในคืนที่เกิดเหตุ ผู้ต้องสงสัยแรกที่ทำให้เครื่องบินตก จึงกลายเป็นสภาพอากาศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งกระแสอากาศที่จะสร้างแรงยกให้ปีกเครื่องบินได้ดี จะต้องมีลักษณะไหลแบบราบเรียบไปตามผิวปีก แต่ถ้าผิวปีกที่มีน้ำแข็งเกาะ จะทำให้ผิวปีกไม่เรียบ กระแสอากาศที่ไหลผ่านก็จะไหลแบบปั่นป่วนไปด้วย ทำให้ปีกสูญเสียแรงยกไปอย่างมหาศาล และอาจจะทำให้เครื่องบินตกได้ ทีนี้ไอน้ำและผลึกน้ำแข็งจะสามารถจับตัวกันกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งได้นั้น จะต้องมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 0 ถึง -20 องศาเซลเซียส เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เอารายงานสภาพอากาศตามเส้นทางบินของเที่ยวบิน 2286 ทุกระดับชั้น มาตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าอุณหภูมิในระดับบินของเที่ยวบินนี้ เฉลี่ยอยู่ที่ -31 องศาเซลเซียส ซึ่งต่ำกว่าย่านที่จะทำให้เกิดการสะสมจนเกิดเป็นแผ่นน้ำแข็งได้ ประเด็นเรื่องน้ำแข็งเกาะปีกทำให้เครื่องบินตกจึงถูกตัดทิ้งออกไปครับ ประเด็นต่อมา เนื่องจากเครื่องบินตกก่อนถึงรันเวย์เพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยว่าเครื่องยนต์มีการสูญเสียแรงขับหรือไม่ จึงร่วงลงก่อนจะไปถึงรันเวย์ ก็เลยไปตรวจสอบระบบที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ทั้งหมด ในตอนแรกไปดูชุดคันเร่งที่ซากเครื่อง พบว่าระบบการทำงานไม่มีข้อขัดข้องใดๆ และตำแหน่งของคันเร่งก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นสำหรับการร่อนเข้าหาสนามบิน จากนั้นก็มาดูต่อที่เครื่องยนต์และใบพัดสำหรับเครื่องยนต์ใบพัดของเครื่องบิน ปกติถ้าหากมีเหตุการณ์เครื่องยนต์ดับในอากาศ ไม่ว่าจากสาเหตุใดก็แล้วแต่ มุมของใบพัดจะถูกปรับให้อยู่ในมุมลู่ลม หรือมุมเฟเธอร์ เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยวัดมุมใบพัดทั้งสองเครื่องยนต์พบว่ามุมใบพัดอยู่ในมุมที่ทำการบินตามปกติ ไม่ได้อยู่ในมุมลู่ลม จึงแสดงได้ว่าเครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบในขณะที่เครื่องตก ประเด็นเรื่องเครื่องยนต์ขัดข้องก็เลยถูกปัดตกไปครับ ระหว่างการสืบสวนที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกอยู่นั้น จู่ๆก็มีโทรศัพท์จากผู้รอดชีวิตที่เป็นผู้โดยสารหญิงรายหนึ่ง โทรมาเล่าให้เจ้าหน้าที่สืบสวนฟังว่า วันนั้นนักบินผู้ช่วยเป็นคนต้อนรับผู้โดยสารขึ้นเครื่อง ตอนที่ได้คุยกันรู้สึกเหมือนจะได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากนักบินผู้ช่วย ทำให้ผู้โดยสารหญิงท่านนี้รู้สึกติดใจเป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ฟังดังนั้นก็ทั้งตกใจและกังวลใจไปพร้อมกัน ก็เลยเรียกนักจิตวิทยาการบินเข้ามาร่วมทีมเพิ่มด้วย เพื่อให้สืบสวนในเรื่องนี้อย่างละเอียด ทีมสืบสวนตรวจประวัติการขับขี่รถยนต์ของนักบินผู้ช่วยพบว่ามีประวัติเมาแล้วขับถึง2ครั้งด้วยกัน ประเด็นเรื่องแอลกอฮอล์จึงมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นทันที พอเป็นแบบนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงติดต่อไปที่แผนกนิติเวชของโรงพยาบาล ขอให้เก็บตัวอย่างเลือดและปัสสาวะจากร่างนักบินทั้งสองคน เพื่อตรวจหาแอลกอฮอล์อย่างเร่งด่วน ในระหว่างรอผลการทดสอบเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ไปเอาบันทึกการสนทนาและบันทึกของเรดาร์ ATC มาตรวจสอบ การสนทนาระหว่างเจ้าหน้าที่ ATC กับนักบินเป็นไปอย่างปกติ ไม่มีการแจ้งเหตุฉุกเฉินใดๆทั้งสิ้น ในช่วงลดระดับจาก 23,000 ฟุต ลงมาที่ความสูง 14,000 ฟุต ทุกอย่างก็ยังดูปกติ แต่ช่วงลดระดับจาก 14,000 ฟุต เพื่อเข้าหาสนามบิน เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าเที่ยวบิน 2286 ลดระดับลงอย่างรวดเร็ว โดยเครื่องบินปกติจะใช้อัตราลดระดับไม่เกิน 1,000 ฟุตต่อนาที แต่เที่ยวบินนี้ใช้อัตราลดระดับมากถึง 3,000 ฟุตต่อนาทีจนชนเข้ากับเนินเขา ข้อมูลนี้ก็เลยทำให้ประเด็นเรื่องแอลกอฮอล์นำโด่งขึ้นมาอีกครับ เวลาต่อมาผลการตรวจหาแอลกอฮอล์จากโรงพยาบาลก็ออกมา เจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์ตรวจสอบอย่างละเอียด โดยผลที่ได้พบว่าไม่มีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดและในปัสสาวะของนักบินทั้งสองคน ด้วยเหตุผลนี้ทำให้ผู้โดยสารหญิงท่านดังกล่าวแคลงใจเป็นอย่างมาก แต่ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ต้องยืนยันไปตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งการที่ผู้โดยสารได้กลิ่นแอลกอฮอล์อาจจะเป็นกลิ่นอับของเครื่องบิน กลิ่นน้ำยาทำความสะอาด หรืออาจจะเป็นกลิ่นน้ำหอมของนักบินผู้ช่วยก็มีความเป็นไปได้ ประเด็นเรื่องแอลกอฮอล์ทำให้นักบินสูญเสียความสามารถในการควบคุมเครื่องจึงถูกตัดทิ้งออกไปอีก แต่คำถามที่ยังค้างคาอยู่หนึ่งข้อก็คือ การลดระดับลงอย่างรวดเร็วต่อร่อนเข้าหาสนามบิน เจ้าหน้าที่สืบสวนย้อนกลับมาหาเบาะแสต่อที่บันทึกของ ATC พบว่า ตอนที่ติดต่อครั้งแรกๆ เจ้าหน้าที่ ATC แจ้งว่าที่สนามบินปลายทางไม่มีการจราจรของเครื่องบินลำอื่น และลมสงบสามารถ landing ได้ทั้งสองทิศทาง ที่ดูแรงโก้ landing ได้ทั้งรันเวย์ 20 และรันเวย์ 02 โดยฝั่งรันเวย์ 02 จะมีเครื่องช่วยในการ landing เรียกว่า ILS หรือ Instrument Landing System เครื่องบินจะสามารถร่อนตามแนวสัญญาณวิทยุไปจนถึงรันเวย์ได้อย่างง่ายดาย แต่ฝั่งรันเวย์ 20 เป็นแนวเทือกเขาร็อกกี้และไม่มี ILS นักบินจะต้องลดระดับเป็นขั้นบันไดตามแผนที่การบินระบุไว้อย่างเคร่งครัด ซึ่งถือว่าการ landing ได้ยากกว่าฝั่งรันเวย์ 02 อยู่พอสมควร ข้อมูลตรงนี้ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยว่าทำไมนักบินจึงเลือกลงรันเวย์ที่ยากกว่า เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยเชิญนักบินสายการบินเดียวกัน มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกัปตัน ได้ความว่ากัปตันเครื่องที่ตกเป็นนักบินที่มีฝีมือ อีกทั้งขึ้นชื่อเรื่องการบินตรงเวลาและประหยัดเวลา จนได้รับจดหมายชมเชยจากสายการบิน เรื่องการทำเวลาได้ดีเยี่ยมหนึ่งครั้ง โดยสามารถเข้าออกจากสนามบินแห่งหนึ่ง เพื่อรับส่งผู้โดยสารใช้เวลาเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้น ถือเป็นสถิติดีที่สุดของสายการบินเลยทีเดียว ข้อมูลตรงนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงลงความเห็นว่า การที่กัปตันเลือกลงรันเวย์ 20 เป็นเพราะกัปตันน่าจะตั้งใจประหยัดเวลา โดยส่วนหนึ่งมาจากเที่ยวบินล่าช้ากว่ากำหนดอยู่ 40 นาที ถ้าลงรันเวย์ 20 ก็จะสามารถบินตรงเข้าไป landing ได้เลย แต่ถ้าจะลงรันเวย์ 02 ก็จะต้องบินอ้อมขึ้นไปก่อน ซึ่งจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกเกือบ 10 นาที และด้วยระยะทางที่กระชั้นทำให้ตอนร่อนเข้าหาสนามบิน ต้องใช้มุมร่อนที่ชัน และอัตราการลดระดับที่สูงไปด้วยนั่นเอง มาถึงตรงนี้การลงจอดฝั่งรันเวย์ 20 อาจจะดูว่ายาก แต่กับนักบินมืออาชีพทั่วๆไป ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และนักบินหลายๆ คนก็ทำแบบนั้นเช่นกัน เจ้าหน้าที่สืบสวนย้อนกลับมาดูที่แผนผังเห็นว่า มุมร่อนของเครื่องที่ตกชันมาก พอถึงจุดหนึ่งก็มาเจอกับแนวร่อนที่ควรจะเป็น ซึ่งปกตินักบินจะต้องเปลี่ยนมุมร่อนใหม่ เพื่อให้ตรงกับแผนที่การบิน แต่เที่ยวบินนี้กลับร่อนลงต่อทะลุแนวปกติไปจนชนเข้ากับเนินเขา เหมือนกับว่าร่อนลงโดยที่ไม่ได้สังเกตความสูงเลยแม้แต่น้อย เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยว่า อุปกรณ์เครื่องช่วยเดินอากาศทำงานผิดพลาด หรือบอกค่าต่างๆผิดไปหรือไม่ ก็เลยกลับไปดูเครื่องวัดทุกตัวจากซากเครื่องอย่างละเอียด ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ อุปกรณ์ทุกอย่างทำงานได้ถูกต้องแม่นยำอย่างที่ควรจะเป็นครับ เมื่อไม่เจอเบาะแสจากภายนอก เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เปลี่ยนไปทางตัวนักบินเองบ้าง ก็เลยไปเอาประวัติการบินของทั้งสองคนมาตรวจสอบ แล้วก็พบข้อมูลที่กวนใจบางอย่าง จากประวัติการบินของนักบินผู้ช่วย โดยพบว่า นักบินผู้ช่วยคนนี้ สอบเป็นกัปตันไม่ผ่าน การสอบข้อเขียนตามวงรอบ ก็สอบตกอยู่หลายครั้ง และการทดสอบการบินก็พบอีกว่า การบินในเงื่อนไขที่มีความซับซ้อน ก็มักจะเกิดข้อผิดพลาด และต้องทดสอบหลาย ๆ ครั้งกว่าจะผ่านไปได้ ด้วยประวัตินี้เองทำให้นักบินผู้ช่วยต้องย้ายสายการบิน จนมาบินกับสายการบินนี้ได้เกือบ1ปีในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยนั่นเองครับ ทีนี้เครื่องบินโดยสารมีนักบิน2คน จากประวัตินักบินผู้ช่วยดังกล่าว กัปตันที่เป็นผู้รับผิดชอบสูงสุด ก็ควรจะดูแลการบินอย่างใกล้ชิดไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แต่จากเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่สืบสวนสังเกตได้ว่า กัปตันปล่อยปละละเลยการบินของนักบินผู้ช่วยเป็นอย่างมาก ไม่คอยแจ้งเตือนความสูง จนทำให้เครื่องบินลดระดับผิดพลาด จึงชนเข้ากับเนินเขา ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนมองว่าความผิดพลาดของนักบินผู้ช่วย ถ้ากัปตันคอยตรวจสอบตลอดเวลา หรือถ้าเหตุการณ์คับขันมากๆ กัปตันเปลี่ยนมา landing ด้วยตัวเอง ก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ แสดงว่าตัวกัปตันต้องมีบางอย่างผิดปกติ จึงไม่ได้สังเกตเห็นความสูงที่ผิดไปจากแผนที่ ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเกิดความสงสัยว่า กัปตันมีสภาพพร้อมทำการบินหรือไม่ ก็เลยเอาไทม์ไลน์ย้อนหลังของกัปตันมาตรวจสอบพบว่าวันก่อนเกิดเหตุ เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีทานอาหารค่ำอยู่กับพ่อแม่ จากนั้นกลับที่พัก พอวันรุ่งขึ้นก็มารายงานตัวตอนเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีที่สำนักงานของสายการบิน ข้อมูลนี้ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อว่า กัปตันมีการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะช่วงเวลาดังกล่าวเป็นเวลาที่ยาวนานเหลือเฟือทีเดียวครับ การสืบสวนมาถึงทางตันอีกครั้ง เพราะยังหาสาเหตุที่ทำให้กัปตันไม่สามารถแก้ไขการบินที่ผิดพลาดของนักบินผู้ช่วยได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนทบทวนแล้วทบทวนเล่าว่าพลาดตรงไหนไปบ้าง แต่ก็นึกไม่ออกสักที ในขณะที่คำตอบยังคงเป็นปริศนาอยู่นั้น ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีก ปลายสายแจ้งว่าเป็นนักบินคนหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกัปตัน ปลายสายเล่าว่าเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกว่าตัวเองเป็นคู่หมั้นของกัปตันเครื่องที่ตก โดยผู้หญิงคนนั้นเล่าให้เขาฟังว่าคืนก่อนที่เครื่องจะตก หลังจากกัปตันกลับเข้าที่พัก ผู้หญิงคนดังกล่าวก็ไปหากัปตัน มีการสังสรรค์กับกัปตันตลอดทั้งคืน ผู้หญิงคนนั้นยังพูดอีกว่ารู้สึกดีใจที่การฝังศพกัปตันเป็นไปอย่างรวดเร็ว เพราะคืนนั้นทั้งสองคนมีการใช้โคเคนหมดไปถึง1ห่อ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ฟังดังนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะถือเป็นเรื่องที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนในแวดวงอุตสาหกรรมการบิน และถึงแม้ว่าจะเป็นการแจ้งเรื่องเท็จ ก็เป็นการกล่าวหาที่รุนแรงมากๆครับ พอข่าวนี้แพร่ไปถึงหูคู่หมั้นกัปตัน คู่หมั้นกัปตันจึงได้ให้ทนายทำหนังสือชี้แจงมาที่เจ้าหน้าที่สืบสวน โดยบอกว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง อีกทั้งคืนก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้อยู่กับกัปตันแต่อย่างใด แต่เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และต้องการพิสูจน์ข้อเท็จจริง เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยโทรไปอายัดตัวอย่างของกัปตันที่โรงพยาบาล จากนั้นก็ส่งไปตรวจหาโคเคนที่แลบพิษวิทยาแห่งใหม่ ซึ่งการตรวจที่โรงพยาบาลตอนแรกไม่ได้ทำการตรวจหาสารเสพติด ตรวจเพียงแค่แอลกอฮอล์เท่านั้น ทางห้องแลบทดสอบตัวอย่างอย่างละเอียด แบ่งเป็นหลายๆการทดสอบเพื่อให้ผลเป็นธรรมและแม่นยำที่สุด ไม่นานผลการทดสอบก็ออกมาพบว่าในกระแสเลือดของกัปตัน ตอนที่เครื่องตกมีโคเคนตกค้างอยู่ในกระแสเลือดจริง ผลดังกล่าวทำให้ช็อกไปทั่ววงการการบินของสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกอย่างสุดขีด เพราะถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การบิน ที่มีการพบสารเสพติดในกระแสเลือดของนักบินที่เกิดอุบัติเหตุ ด้วยเหตุนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงเชื่อว่าคืนก่อนเกิดเหตุ กัปตันมีการสังสรรค์จนไม่ได้พักผ่อน อีกทั้งยังมีการใช้สารเสพติดร่วมด้วยตามหลักฐานที่กล่าวไป เมื่อรวบรวมข้อเท็จจริงได้ครบ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงนำข้อมูลทั้งหมดมาประกอบเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน ก็จะจำลองเหตุการณ์ได้ดังนี้ วันก่อนเกิดเหตุ กัปตันทานมื้อค่ำกับพ่อแม่ จนเวลา 19:30 น.ก็กลับที่พัก หลังจากนั้นคู่หมั้นของกัปตันก็มาหา มีการสังสรรค์กันต่อตลอดทั้งคืน และมีการใช้สารเสพติดร่วมด้วย กัปตันตื่นมาตอนสายๆ ซึ่งน่าจะได้นอนไม่เกิน 3 ชั่วโมง ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จ ก็ออกจากที่พัก ทานอาหารกลางวัน แล้วรายงานตัวที่สำนักงานของสายการบินตรงเวลาตอน 12:30 น.เวลา 13:15 น.ก็ทำการบินตลอดช่วงบ่าย 3 เที่ยว โดยไม่มีปัญหาใดๆ มาถึงเที่ยวบินที่ 4 เริ่มตอนหัวค่ำเวลา 18:20 น.ก็ take off ออกจากเดนเวอร์ พอใกล้จะถึงสนามบินดูแรงโก กัปตันตัดสินใจลงรันเวย์ 20 เพื่อประหยัดเวลา นักบินผู้ช่วยเป็นผู้ทำการบิน ด้วยระยะที่กระชั้น แต่ความสูงยังอยู่สูงเกินไป ก็ลดระดับเข้าหาสนามบินด้วยมุมที่ชัน และใช้อัตราร่อนที่มากกว่าปกติ ระหว่างนั้นด้วยนักบินผู้ช่วยบินในสภาวะที่ซับซ้อนก็เป็นการยากอยู่แล้ว ยังต้องมองหารันเวย์ไปด้วย ส่วนกัปตันสารเสพติดกำลังหมดฤทธิ์ก็เกิดอาการเบลอสับสนมึนงง บวกกับความล้าจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ จึงไม่มีใครคอยตรวจสอบความสูง เครื่องบินลดระดับผ่านแนวร่อนตามแผนที่อย่างรวดเร็ว โดยไม่มีใครสังเกตเห็น ไม่นานนักบินผู้ช่วยก็มองเห็นเนินเขา พยายามเชิดหัวขึ้นแต่ก็ไม่ทันการ เครื่องบินจึงชนเนินเขากระดอนขึ้น แล้วถลายไปกลายเป็นเหตุสลดตามที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั่นเองครับ เมื่อรวบรวมหลักฐานและผลการทดสอบได้เรียบร้อย ใช้เวลาสืบสวนอยู่ 1 ปี 1 เดือน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดจากนักบินผู้ช่วยไม่สามารถทำการบินในสภาวะการ landing ที่มีขั้นตอนซับซ้อนได้ ประกอบกับกัปตันทำหน้าที่ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เนื่องจากมีการใช้สารเสพติด และมีความล้าจากการพักผ่อนไม่เพียงพอร่วมด้วย จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นครับ พอรายงานทางการออกมาก็กลายเป็นข่าวโด่งดังทันที ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการพบสารเสพติดในร่างกายของนักบินที่เกิดอุบัติเหตุ จนเกิดการปฏิวัติวงการการบิน ทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก ส่งผลกระทบอย่างมากมายมหาศาลดังนี้ ข้อแรกทาง FAA หรือองค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐอเมริกา มีกฎให้มีการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของนักบินและลูกเรือทุกคนอย่างเข้มงวด โดยมุ่งหวังว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์สุดท้าย และก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดีครับ ข้อต่อมา มีกฎให้เครื่องบินโดยสารขนาดเล็กระหว่างรัฐจะต้องติดตั้งกล่องดำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา ข้อสุดท้าย เครื่องบินโดยสารที่บรรทุกผู้โดยสารตั้งแต่ 10 ที่นั่งขึ้นไปทุกลำ จะต้องติดตั้งอุปกรณ์แจ้งเตือนเครื่องบินเข้าใกล้พื้น หรือ GPWS โดยจะต้องแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนการชนพื้นเป็นเวลาอย่างน้อย 23 วินาทีขึ้นไป และก็ได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยในเวลาต่อมา ในส่วนของการสืบสวนด้านอาชญากรรม และเงินชดเชยครอบครัวผู้เสียชีวิต เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานมากแล้ว จึงไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของการสืบสวนสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ เครื่องบินแฟร์ไชลด์เมโทร 3 สายการบินทรานส์โคโลราโด เที่ยวบิน 2286 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ไม่ว่าเวลาจะล่วงเลยไปกี่ยุคกี่สมัย ยาเสพติดก็ยังเป็นมหันตภัยร้ายแรง ทั้งต่อตัวผู้เสพ และคนรอบข้างที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อยู่เสมอมาครับ แล้วทุกคนคิดว่าได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง หรือมีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์อย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพในช่องคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็จะรบกวนขอแรงกดเบาๆแต่เน้นๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก มีกำลังกาย กำลังใจ และกำลังทรัพย์ที่เข้มแข็ง ผ่านพ้นทุกช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิตไปได้ด้วยดี สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ